เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคากวางตุ้งใบ เมื่อวานสูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งดอก เมื่อวานสูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำดอก เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้าต้น เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาคะน้ายอด เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผล เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผล เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหอม เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดเขียวปลี เมื่อวานสูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สอง บาท ราคาผักบุ้งจีน เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งนามัด สิบ กรัม เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นช่าย เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นหอม เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีฝรั่ง เมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาผักชีลาว เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีไทย เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท ราคารากผักชี เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบสะระแหน่ เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบกะเพรา เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบกุยช่ายเขียว เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบยี่หร่าเมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบแมงลักเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบโหระพาเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นกระเทียมเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดแก้วเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ราคาผักกาดหางหงส์เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกกุ้ยช่ายเมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากุยช่ายขาวเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกหอมเมื่อวานสูงสุด แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาใบมะกรูดเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นตะไคร้เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท ราคากระชายซอยเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายหัวเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขาอ่อนเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขาแก่เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงซอยเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงหัวเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงอ่อนเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกขี้หนูสวนหอมเมื่อวานสูงสุด สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกกะเหรี่ยงเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาเขียวเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาพริกจินดาแดงเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวานสูงสุด หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสวนเขียวเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสวนแดงเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาวเมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำเขียวเมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาพริกยำแดงเมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหยวกเมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกเหลืองเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาวเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาถั่วพูเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วลันเตาเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบงูเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบหอมเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวแก่เมื่อวานสูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระขี้นกเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระจีนเมื่อวานสูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะละกอดิบเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงเด็ดคั่วเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงไม่เด็ดคั่วเมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือม่วงเมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือยาวเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือลายเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือลิงเมื่อวานสูงสุด สามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือสดิ้งเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวานสูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเปราะเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเหลืองเมื่อวานสูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงร้านเมื่อวานสูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อแดงเมื่อวานสูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศราชินีเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศสีดาเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคามะเขือเทศเนื้อเมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกระเฉดมัด สิบ กรัม เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักปลังเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดเมื่อวานสูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้าสิบ บาท ราคาผักหวานบ้านเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานป่าเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวปลีเมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบบัวบกเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาสายบัวลอกเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ เมื่อวานสูงสุด สองร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี เมื่อวานสูงสุด สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี เมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหัวไชเท้าเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกเมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแครอทไทยเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหอมหัวใหญ่ไทยเมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูกวันนี้สูงสุด หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูกราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูกวันนี้สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูกราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อ สี่ร้อย ลูก วันนี้สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อ สี่ร้อย ลูกราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้างเมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดขอนขาวเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักชะอมเมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแรดิสเมื่อวานสูงสุด แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ